Perawan desa menang goyang goyang goyang
กูถามดิ หึ บอกให้คนอื่นไปไปไปมึงนั่งทำเหี้ยอะไรเนี่ย แม่ง ไอ้เหี้ยซื้อเกาะสามเล่นปืน USP อย่างโง่เลย ระเบิดอะไรวะน่ะ โอ้โหระเบิดแฟด โอ้ กูเจอใครวะเนี่ย กระสุนหายเลย
ตึงจัดเลยกระโดดไปยิงโป้งป้างโป้งป้างตายกันหมดเลย ไอ้ลูกซองนั่นก็จะมาวัดกับซองยาวผมไงผมมันยาวไง มันสั้นนิดเดียวมันก็สู้ผมไม่ได้
อะไรอ่ะงงนะ งงนะ
เพื่อ ขอเขาจะคิดว่าเขาอยู่แรงแดง
<laughs>
แอนสาขาหนึ่งก็เอาหน่อยเว้ย
เล่นตายหมอกด้วยนะ โดดลงไปตายเลยเพื่อน ตีที่เป่งเลย
<laughs> ไอ้
คนตีนละ
ไม่เดินแบบเดินแบบเนี่ย อะไรอ่ะไปไปไป มีตัวไปหาเรา
เพื่อนเลิกกดได้ไหม มันรำคาญเสียงอะ เพื่อนเลิกกด นี่ไงหัวแตก เอาหัวแตกคู่
อุ้ยเฮีย
เอาเบอร์สองทำอะไรอยู่
แตกไอ้เฮีย
เบอร์สองแม่งไม่ทำบ้าทำบออะไรเลย แม่ง ปัญญาอ่อน
มันติดตลกเล่นเฮียของมันวะ สาขาหนึ่งมึงเข้ามาได้ไงเนี่ย
มันถ่าย TikTok เหรอ
ไป
ถ่าย TikTok เลียนแบบชาวบ้านเขาปะเนี่ย
เออว่าถ่าย TikTok เฮีย
เออ ถ่าย TikTok เลียนแบบชาวบ้านเขาปะเนี่ย
ตายตายปะ ตาย กูลงติ๊กต็อกกูดูจากทรงเลยนี่
ฮัลโหล ขอให้ดังนะ
สังหาเลยกูว่าได้ไปไม่ไกลหรอกไอ้เหี้ย
ถ่าย TikTok เหรอ สวัสดีเราชื่อนมสด
<laughs> นี่มีโปรโมทด้วย มีโปรโมทด้วยมีโปรโมทด้วย
เพื่อนอย่าเพิ่งมาถ่าย TikTok ตอนนี้ได้ไหม
เออมันไม่ได้เท่เลยสุ ถ้าแบบถ่าย TikTok แล้วชนะเอออันนั้นแบบเดี๋ยวไปกด
เดี๋ยวกูอยู่กับมัน
เดี๋ยวไปกดใจให้เลย แล้วกูให้ธงด้วยไอ้เหี้ย เอาไปหนึ่งธงนะไอ้เหี้ย เล่นอย่างงี้
มึงดูมันมึงดูมัน
มีตัวอ้อมแล้ว
ไอ้หนูมึงโดนแล้วกูโดนแล้ว เอาไปหนึ่งดวงเลย ไอ้หนูมึงช่วยกูด้วย
ไม่ได้
ไอ้หนู ไอ้หนู ปัญญาอ่อนไร้สาระ
เจอไอ้เหี้ยนี่โยนนะ
เปิดไมค์มาคุยกับกูดิ
มันไม่เปิดหรอกเล็กหน่อยไอ้เหี้ยเนี่ย
วหนึ่ง
วหนึ่งหรือปหนึ่งไม่รู้ไอ้เหี้ย
อนุบาลหนึ่ง โอ้ยอย่าหาเล่นอย่าหาเล่นอย่าหาเล่น
ตาย ทำแบบเขามึงก็ทำไม่ได้ไอ้เหี้ย
เออ ต้องเลียนแบบหรอก TikTok ไม่ดังหรอก
อืม
ไม่ดังไม่ได้ดังอย่าหาทำ
มึงพลิกได้เนี่ย
สักพักกูโดนทัวร์ลง
โอ้โหทัวร์เหี้ยอะไรแคนกระจอกเนี่ย
เออมาเถอะ
กูอะ ลูกแคนมึงอะไปสั่งสอนมึงนะไอ้สัตว์
ไปไป ไปไปไปเร็ว ไป โอ้ยมันเก่าแล้วไม่ต้องเล่นหรอกอันเนี้ย
เออไม่ต้องเล่นหรอก
มันเก่ามันเก่ามันเก่า
เป็นเฮียจัดนี่